สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้มา react โทมัสก้องนะคะ โทมัสก้องเราก็รู้จักอยู่แล้วค่ะ รู้จักตอนตั้งแต่สมัย
ดูมันดิ
ดูมันดิรายการที่ที่แข่งกัน
อืม
เราติดตามตั้งแต่เขาเริ่มแข่งตั้งแต่แรก ๆ เลยปะ
อืมอืม
แล้วจะบอกว่าตอนที่ดูกับดูกันสองคนเนี่ยเราปักเมน ปักเมนโทมัส
ใช่
เธอเธอปักเมนใครตอนนั้น
ฟังไปโทมัสกันโทมัสก้อง
อะไร ใช่โทมัสตอนนั้นเราก็เราก็เห็นแล้วว่าโทมัสเล็งๆน้องก้อง
อ๋อแล้วชอบตี ตอนนั้นอะ
อ๋อใช่แล้วติไปโผล่อีกอีกอีกซีซั่นหนึ่ง
อีอีกซีซั่นหนึ่งด้วยอืม
อ๋อใช่เราชอบสองคนตอนนั้นค่ะ โอเคค่ะเรามาเรียกกันเลย ต้องทำได้ไงนะ
ยังยืนยันคำเดียวแหละ โทหล่อมาก
อืม
นี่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 น่ารัก สามคู่เลย
เหรอ
เฮ้ยชอบเก่งน้ำปิงมากเลยไม่มีใครขอเก่งน้ำปิงเลยนะเนี่ย
มี
อ้าวจริงปะ
มีฉันเห็นอยู่แต่แบบ
ตักมาก
อะไรอะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
ไม่เห็นอะไรไหม
กูเห็น ไม้สูงเลยเหรอ แรงมากโอ้ไม่ไหวไม่ไหว
เรื่องนี้มันอยู่ part ไหนอะคือเราดูไม่จบ
โอ้ my god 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 เปิดมาแรงมากเลยอะ
อืม
กระเป๋าแฟน
เอาในข้างนอกโทมัสชอบกล้องก่อนหรือกล้องชอบโทมัสก่อน
เอออยากรู้
ตอบเอาช่วงไหน ช่วงถ่ายทำ อี พี ไหนอะ
หรือไม่ใช่ตอนถ่ายทำ
หรือไม่หรือก่อนหน้านั้นหรืออะไรเงี้ย ช่วงไหน
อือหือ พี่โท
ไม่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 น้องก้องน้องก้องก่อนน้องก้องก่อนน้องก้องไม่ไม่ไม่น้องก้องน้องก้องก่อนน้องก้องก่อนน้องก้องก่อน
ชอบกันปะ
เอาเอาตอนชอบเลยตอนชอบ
ไว้ ไม่ก็เริ่ม สนิทกันช่วง friendship ละกันเพราะว่าแบบเป็น ช่วงที่แบบเริ่มรู้จักกับเพื่อนๆมากขึ้นทุกคนด้วย
มีคนอยู่ในใจอยู่แล้วครับ
อ๋อแฟนคลิปเนี่ยไอ้แบบเนี่ย
ที่ผมจะส่งโปสการ์ดให้ ขอใบ้ให้นิดนึงแล้วกันครับ ว่าเขาเป็นรุ่นน้อง
ก็มีมีคิดไว้แล้วบ้างครับว่าจะเขียนให้ใครเขาแบบเป็นพี่ชายคนหนึ่งที่แบบสบายใจตอนที่อยู่กับเขาอะครับก็เลยกะว่าจะเขียนให้เขา
มี <laughs> มีภาพวาดรถไฟ แล้วก็ลายมือที่น่ารักน่ารัก ถ้าจะให้เดาก็เป็น น้องก้อง
รู้จักทำความรู้จักกันมากขึ้นก็
ใช่
เริ่มชอบมากขึ้น
อืม
แล้วตอนไหนตอน
ตอนไหนตอนไหนตอนไหน อี พี ไหน
เออตอนถ่าย อี พี ไหนที่รู้สึกว่าคนนี้แหละ
เขาแอบคบกันปะวะ
ไม่รู้อะ
อ่ะอ่ะพี่โทไม่ไม่ไม่เมื่อกี้กล้องตอบไปแล้วหนึ่งอันไงตอนนี้ตาพี่โทตอบ
ไม่ไม่น้องก้องน้องก้องตอบน้องก้องตอบ น้องก้อง เรียก น้องก้องตอบน้องก้องยังตอบไม่หมดเลยเดี๋ยวมันจะค้างค่ะ
อืม ตัวเองข้างทาง
กลางๆแล้วกัน
ประมาณ อี พี สามนี้หรอ
เออใช่ดิมันมีดีมีหก
อี พี สามเราทำอะไรนะ
จำไม่ได้แล้ว
จำไม่ได้แต่ว่าประมาณ
อี พี สามเราทำ short form content ป่ะ
โอ้ยอาจจะเป็นไปได้
ก็เป็นช่วงนั้นที่รู้สึกว่าพี่พี่โทน่ารักพี่โทแบบหมายถึงว่าเข้ากันได้ดี
ใช่เพราะตอนแรกเขา act เกิน
เออเข้าใจ พอรู้จักจริงเราเลยรู้ว่าเขาไม่ได้เป็นคนขี้แอค
เขาเป็นคนตลก
เป็นไงยุงเยอะไหม
ข้างนอกใช่ไหมพี่ เยอะมากเมื่อกี้นั่งอยู่แป๊บเดียวยุงกัดเต็มเลย
อิจฉายุงอะ
ทำไมอะ
ได้กัดน้อง
บ้าฟินกี่รอบก็ฟินกูจะบ้าจะตาย
เขาไม่ได้ติดแอคแต่แอคติดเขา
เก่งมากเก่งมากลูกปากแจ๋ว
โอเคครับ
โอเคเอ้ย
ต้องเป็นแฟนกันปะ
ของความปลื้มใจอ่ะผมให้ อี พี กลางๆครับประมาณ อี พี สาม
เฮ้ยลอกคำตอบปะเนี่ย
ไม่ได้ลอก ไม่ได้ลอกแต่ว่ารู้สึกว่าแบบเออแบบปลื้มใจ ที่แบบเออน้อง
เม้นในที่วาดภาพอุ้ยน่ารัก พอหายใจแล้ว พอหายใจแล้วไม่ไหวแล้วนะ
อืม
หล่อกับสวยมาก
น่ารักมาก
โทมัสหล่อเลยขนาดนั้นเนาะ
จริง
กล้องก็น่ารักอ่ะ
หล่อมาก หล่อแบบหล่อ
สวยมากโอ้โห อื้อหือ สวยมาก
ฉันว่าโทมัสอะชอบ กล้อง ฉันว่าโทมัสชอบกล้องจริงๆกูมองสายตาเขามึงมองไม่ออกหรอว่าผู้ชายกำลังจีบ มึงมองไม่ออกหรอว่าว่าโทมัสมันชอบ โทมัสคือนนกุลส่วนกล้องคือแอปทัศออนเลยในสายตากูตอนเนี้ย ฉันว่าโท
ชอบแบบ มาร์คคริสหล่อมาก แล้วก็ มีมาร์คคริส
ดูมองหน้าด้วย
จีบ
ยังยังไม่หยุด
ยังไม่บอกว่า
ที่สาม
ยังไม่บอกว่าฉันหล่ออีก
ไทย
ยังยังยังไม่มา เอาฟินหยัน ไม่รู้ว่าชอบอ่ะ
โทรศัพท์สู้ชีวิตมากศิลปินไม่ซอง
ปิดกล้องอยู่แล้วจ้ะ
ขอเวลา
ได้
เชอรีโพส
ถูกกล้องสุด
เอารูปฉันน่ะ
โอ้โห เพิ่งอาบน้ำเสร็จเหรอ
ใช่แล้ว
น่ารักเลยดิ เอาแล้วมันค่ารักอะไรขนาดนั้นล่ะ
มันหล่อจังวะ
จะไม่ละเลือนใช่ไหม
อะไรอะไม่รู้
เฮ้ยเขาดูแข่งกันดิ เออเขาเป็นไอ้นี่ไงคู่จริงคู่จริง
อ๋อ
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีครับคุณพ่อมาส่งเหรอ
เรื่องอะไร เอ็ม วีเหรอ
สวัสดีค่ะคุณครู
อ๋อ
ไม่มีปัด ไม่มีปัด อุ้ยตกใจเอาอีกทีดิ
อายุเท่าไหร่ ยี่สิบสี่หรอ
ตกใจ อือหือ มองบอลด้วยไม่ใช่มองตะลีด
อ๋อเขาไป
ของขวัญครับพี่ฟ้า
ของขวัญ
ก็ ที่รักพวกโวไงครับ ของขวัญครับพี่ฟ้า
ของขวัญ
เมื่อกี้เป็นเพอร์เซนต้า
ก็ ที่รักพวกโวไงครับ
อืม อืม
ของขวัญครับพี่ฟ้า
อืม
อื
อืม
ม ลูกพี่ผมหากันแป๊บเดียวจะหาเรื่องกันซะแล้ว
ไปไหน
ไปกินข้าว ไปกูปะล่ะ
ประตูอยู่นั่น
นำเลย
มันคนจีบกัน
อืม เหมือนรายการมาเดทอะในรายการอะ คนสวยค่ะ
ไหม
ไม่เขิน
เขินไหม
ไม่เขิน
เขินไหม
ไม่เขิน
เขินไหมน้องขัดขืนมากน้องขัดขืนสุด
ยังไม่ถึงเวลาครับ
ๆจบแน่
รอถึงเวลาก่อนเถอะ โอ้ อ้า เขินจริงๆนั่นน่ะ
เขินไม่ใช่เขิน
กินด้วยได้ไหม
ฮะ
กินด้วยได้ไหม กินด้วยได้ไหม กินด้วยได้ไหม
อ๋อนั่งติดกัน
กินด้วย
ตกใจว่ะ
สงกรานต์เป็นอะไรก็สาววาย สาววายเติมได้อะสงกรานต์อะคืออิ่มอะ
อืม ฉันอยากไปในโดมที่เขาไปกันอะแล้วฉันก็จะไปยืนฟินอยู่อย่างนั้นอะ ฉันจะไปยืนฟิน
ไหนชุดกู
ตาอูออฟโรดเอ็ดวิลเลียมโทมัสก้อง
เอ็ดเป็นนี่
อุ้ยวิลเลียมเอ็ด <laughs> เอออุ้ยตาย
ประมาณก้อง
มันจะแบบ มันจะตุยนะแล้วใครอีกคู่นะ อีกคู่หนึ่ง ดูมันดีเหมือนกัน
เติ้ลตั้น
ต้น
เติ้ลเฟิร์สวัน
ต้นฝนหวาน
อืม อุ้ย ไม่เกาหลีอะ
หล่ออ่ะ เป็นดาราเกาหลีเลยนะ พอดีว่าเป็นของน้องก้องไปแล้วไง
อืม
เออของเกาหลีพลาดละ เฮียคนนี้ หล่อมากผู้ชายเสื้อดำ
ฉันขอบันทึกไว้เลย
ว่า
ว่านี่คือพระเอก ซี บี แอล ที่หล่อติดอันดับ top five ตลอดกาล ประเทศไทยของเราได้มีแล้วใบหน้าแบบนี้ต้องผลักดันให้ขึ้นไปเป็นแบบ
ที่เขาพูดกันปะ อ๋อ
Global Ambassador ของแบรนด์แบบใหญ่ๆสักอันหนึ่ง
ชอบไฟคืออะไร
แบบ เบ้าหน้าหล่อระดับ top five ของประเทศไทยอ่ะ
ของโลกเหรออ๋อประเทศไทย
แบบอยากให้ดันได้แบบไปเป็นของแบรนด์
โลก
ฉัน
อืม อืม แฟนกันปะเนี่ยถามจริง
แปลง
พี่พี่ก้องครับ
นี่
ไปคุยกับผมข้างบนได้ไหมครับ ตี ตั้งใจมาบอกตีว่า พี่เลือกกล้องนะ พี่พี่ก้องครับ
จริงเหรอ
เต๋
บอกทำไมอ่ะ
ไปคุยกับผมข้างบนได้ไหมครับ
<laughs> คือชอบมากเหมือนในเหมือน
กฎนิวตันข้อสาม
มีบทหนังมา
ทางเดียวที่มนุษย์จะไปข้างหน้าต้องทิ้งบางสิ่งไว้ข้างหลัง
ฮะ ลาออก คนนี้คือคนที่ลง
เก่งอะเก่ง
เหมือนกันที่พระเอกฉัน คนคนสวยค่ะเขาจะชอบ
ถ้าเลือกแต่งเนี่ย เลือกพี่โทแล้วปะ
แต่งงาน
ได้ดิได้ดิ
ทำไมอ่ะ
ก็คือแบบพี่โทเป็นคนหนึ่งที่สนิทที่สุดเพราะว่าพี่โทน่าจะแบบรู้จักกล้องเยอะที่สุดแล้ว
อ๋อ
เขียนแต่งเขียนแต่ง ถ้าเลือกแต่งเนี่ย เลือกพี่โทแล้วปะ
แต่งงาน
เอางี้ถ้าพูดว่ารักก็พูดว่ารักเดี๋ยวมันต้องอ้างว่าเราสนิทกับเขาที่สุดเราจะเราจะแต่งงานเพราะว่าสนิท
ทำไมอ่ะ
มันไม่ได้
อันนี้มึงชอบพูดกับกูอะ อันนี้มึงชอบพูดกับกูเลยอะ
<laughs> โอ้ผู้ชมมีเก้าเหมือนกันนะโม อือหือ จ้า
หนึ่งกฎเหล็กที่ห้ามทำ
โอ้มาเสิร์ฟจุ๊บจุ๊บ อ๋อเวลายุงการทำกากบาท
ก็เป็นอะไรกันกับสงกรานต์วะจะทำไงเนี่ย
สงกรานต์เราเล่นน้ำกรุงเทพกัน จริงกูจริง
มีใครนั่งรวมตัวไหม
ฉันจะไป
กูจะเอากล้องส่องทางไกลไปด้วย
ฉันจะไปยืนฟิน
พี่ไงพี่ในเรื่อง
ทุกคนก็มีเรื่องจะเล่าให้ฟังด้วยนะ นั่ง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 
กลัว ฮะ เกิดอุบัติเหตุเหรอ
อ๋อมันใช้แค่เก้า
จะบ้าตายกับพี่ถูห่วงห่วงมากเลยอะ ฮะเขาเขียนส่วนสูงผิดเปล่า ร้อยหกแปดเปล่า
นี่นี่นี่ไง
น่ารักอ่ะ
เราเรานัดกันหนึ่งทุ่มพี่ทักไปตอนหกโมงห้าสิบก็บอกว่าโอ้โอเคยังไม่พร้อมยังกินข้าว
โอ้ โห พาไปแค่ไม่กี่นาทีเอง
ที่ TikTok
ค่อยลงค่อยอื่นแล้วกันเพราะมันดึกแล้วเดี๋ยวไม่มีคนดูแล้วแหละลงดึกหน่อย
มานะมีคนดูอยู่แล้ว
มีไหมเออ
มีเอามีคนหนึ่งอ่ะ
ใคร
อืม
อืม หน้าติดฟิลเตอร์ด้วย ฉันอยากเป็นลูกน้องว่ะ
กี่หมื่นเก้า
ใครตอบกี่หมื่นเก้า กูจะบ้า อือหือ
เป็น feel พี่ชายน้องชายแม็ก อีเหี้ยนี่หยุดพูดดิ ให้คนอื่นเขาได้มีช่องให้มันจินตนาการบ้างกำลังดูตัวเองอยู่ได้ได้
อ๋อจะมีโทมัสตีตีด้วยไหม
เรียกว่าได้ได้
อืม
สุดท้ายออกมาตีกันเอง
ได้
นะ
เพราะเพราะแย่งกล้อง
เป็น feel พี่ชายน้องชายแม็ก อีเหี้ยนี่หยุดพูดดิ
มีวาสนามั้งวะ
หืม เก้าอี้ก็ว่างเนาะ
อืม
อือหือ อือหือ
ดูดิคน อืม อืม เฮ้ย
น่ารักอ่ะ น่ารักจิ้มลิ้ม
เฮ้ย
อืม เฮ้ยน่ารักอ่ะ
อืม น่าจะฮอตอะ
อืม
ถ้าเป็นตีสองคนนะตีกับหมวย
สาวๆจีบแน่เลยเนี่ย
Haydi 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 herkes kendini kaptırsın. Onlar arkadan avlarlar.
มีคนโทรค่ะทุกคน
Her şey.
โอ้ สวยมาก
อืม
มองอะไรน่ะ
แฟนไหม อืม ที่มาของคำว่าพี่ทูไม่เอาอะไรแล้วนอกจากน้องกล้อง
อื้อหือ
กินด้วยได้ไหม กินด้วยได้ไหม
ลูกดึง โตไปต้องสวยแน่เลยอ่ะ
จริง
ก็จะกอดกันอยู่อย่างนั้นแหละ
สวยมาก
อืม สวยอ่ะ
Stop Stop ไม่ใช่ stop โอ้ยเอา stop แบบนี้
<laughs> กูเว้ยกู stop กูก็ stop
ไม่บอกให้ขออยู่เฉยๆกูไม่ได้หมายถึงให้มึงหยุดคิด อ่ะห้ามดู
โอ้ my god โอ้ my god อ้ายไม่อยากดูนะทะลึ่ง อื้อหือกำลังใจ รออยู่นะคะ อะไร อืม จบแล้วค่ะ ถ้าทุกคนชอบมี อี พี สอง แน่นอนนะคะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ บ๊ายบาย